มีบัญชี Facebook อยู่ สอง บัญชี แล้วอยากจะใช้ในมือถือเครื่องเดียวกัน โดยสามารถเข้าระบบผ่านแอปพลิเคชัน Facebook แบบนี้ได้เลย จะมีขั้นตอนวิธีการสร้างแอป Facebook ขึ้นมาอีกแอปหนึ่งได้อย่างไรนะคะ ไปดูกันค่ะ หากมีบัญชี Facebook นะคะ สอง บัญชีนะคะ หลายๆท่านค่ะ อาจจะกำลังเข้าระบบ Facebook นะคะ ผ่านเบราว์เซอร์หรือ Google Chrome นะคะ คลิปนี้นะคะ ดาก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีการสร้างแอปพลิเคชัน Facebook ขึ้นมาอีกหนึ่งแอปนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีบัญชี Facebook สอง บัญชี โดยบัญชี Facebook นะคะ สอง แอปนี้จะใช้แยกบัญชีกันนะคะ ไม่ใช่บัญชีเดียวกันนะคะ โดยโทรศัพท์แต่ละรุ่นนะคะ อาจจะมีวิธีการสร้างแอปที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็อาจจะมีส่วนคล้ายกันบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาจะใช้โทรศัพท์ vivo วี ยี่สิบ นะคะ ในการสร้างแอป Facebook ขึ้นมาอีกหนึ่งแอปนะคะ โดยจะมีขั้นตอนในการสร้างแอป Facebook ดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็ให้เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอของการตั้งค่านะคะ ให้เลือกเมนูแอป และการแจ้งเตือนค่ะ พอมาหน้านี้ก็ให้กดเลือกเมนูโคลนแอปตรงนี้ค่ะ จากนั้นเมื่อต้องการสร้าง Facebook ขึ้นมาอีกหนึ่งแอป ก็ให้กดเปิดตรงปุ่มนี้นะคะ เมื่อเปิดตรงปุ่มนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนสีจากสีเทานะคะ เป็นสีน้ำเงิน ก็รอการโคลนแอปสักครู่นะคะ เมื่อโคลนแอปเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แอปพลิเคชัน Facebook ที่ถูกสร้างขึ้นอีกอันนึง ก็จะถูกตั้งเป็น shortcut ไว้ตรงหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาตรงหน้าจอนะคะ ก็จะมี Facebook อันเดิมแบบนี้นะคะ และ Facebook อันใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ ก็คือแอปที่มีค่าสีแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งแอปทั้งสองนี้นะคะ สามารถใช้บัญชีแยกกันได้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อเรานะคะกดเข้าไปในแอป Facebook ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ก็สามารถเข้าระบบด้วยบัญชีใหม่ได้เลยค่ะ หรือจะสมัครเปิดบัญชี Facebook ใหม่อีกบัญชีหนึ่งก็ได้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการโคลนแอป Facebook ขึ้นมาอีกแอปหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ